สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับ เข้าสู่ช่อง JHW นะครับ สวรรค์สำหรับนักออกแบบนะครับ Paradise of ดี ไอ วาย Nation ครับคลิปนี้นะครับมีเพื่อนๆนะครับ แล้วก็พี่ๆน้องๆทางบ้านนะครับ ถามเข้ามานะครับ ปัญหาของพวกเขานะครับ ตอนนี้ก็คือว่าโครงเหล็กนะครับที่เขาสร้างไว้เนี่ยไม่สามารถนะครับใส่กับแกนเนี่ยที่เรามีได้ในร้านนะครับ
No.
ร้านค้าออนไลน์ของเรานะครับ ก็ทางร้านเนี่ยตอบนะครับว่าแกนที่เรามีนะครับสามารถนำไปดัดแปลงนะครับ เพิ่มความยาวหรือว่าทำให้มันสั้นลงเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ โดยการตัดต่อนะครับ โดยที่คลิปนี้นะครับ
Okay.
ก็จะนำเสนอวิธีการตัดต่อนะครับ ตัวแกนนะครับยกตัวอย่างนะครับทำให้มันยาวขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นนะครับ แกนปลายเรียบนะครับ ด้านหน้าเนี่ยนะครับ แกนปลายเรียบ ยี่สิบสาม นิ้วนะครับ หรือว่าแกนปลายสั้นนะครับกลึงปลายสั้นนะครับ ขนาด หกสิบ เจ็ดสิบ หรือว่าเป็นแกนปลายกลึงยาว ตัวนี้เราก็สามารถเพิ่มความยาวให้มันได้นะครับ วิธีการในการเพิ่มความยาวหรือตัดต่อมันนะครับ มีดังนี้นะครับ เราเอาเหล็กข้ออ้อยเลยนะครับ มาตัดนะครับ ตัดครึ่งเลยนะครับยกตัวอย่างเช่นเราจะตัดนะครับตัวนี้นะครับ ตัดครึ่งนะครับ ตัดออกเลยนะครับ เราจะใช้เครื่องตัดไฟเบอร์นะครับ ในการตัดเหล็กออกนะครับอพอตัดออกแล้วนะครับ ลักษณะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
Oh yeah!
อันนี้ตัดโดยใช้ไฟเบอร์นะครับ เสร็จแล้วอีกด้านหนึ่งนะครับ ท่อนเดียวเนี่ยเราตัดสามารถทำเป็นสองท่อนได้นะครับ หัวปลายนะครับ ตัดออกเรียบร้อยนะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็หาเหล็กแป๊บนะครับ ขนาดหนึ่งนิ้วนะครับ ตามความยาวที่เราต้องการนะครับ ตัดออกเนี่ยเหล็กแป๊บขนาดหนึ่งนิ้วก็จะได้ขนาดตามนี้นะครับอ่าเดี๋ยวผมจะวัดขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางด้านในให้ดูนะครับ เส้นผ่าศูนย์กลางนะครับ ด้านในนะครับที่เราจะสวมแกนเพลานะครับ ตอนนี้นี่มีขนาดนะครับ ประมาณ ยี่สิบเจ็ด มิลนะครับ ยี่สิบเจ็ด กว่าๆนิดๆนะครับ แต่ว่าเราจะพบปัญหาแน่นอนนะครับ
No.
เวลาที่เราสวมแกนเข้าไปนะครับสาธิตเลยนะครับ ใส่แกนนะครับ ที่เราตัดมานะครับ สวมเข้าไปเลยครับ ปัญหาที่เวลาสวมนะครับ ก็คือว่าด้านข้างนะครับ มันก็จะติดนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องใช้หินเจียก็ได้นะครับ ขนาด สี่ นิ้วนะครับ ในการเจียข้ออ้อยนะครับ ลายข้ออ้อยนี่ออกนิดนึงนะครับ แล้วก็ลองสวมดูนะครับ โอเคครับ ได้ข้างหนึ่งนะเห็นไหมอีกด้านอีกข้างหนึ่งนะครับ โอเคครับซูมเอาหน่อยนะครับครับหลังจากเราซูมออกมานะครับเห็นไหมครับเหล็กตัวนี้เป็นเหล็กปลายสั้นนะครับกลึงปลายสั้นนะครับจากเดิมเนี่ยหกสิบเซนนะครับตอนนี้เนี่ยเราเพิ่มความยาวให้มันนะครับก็จะกลายเป็นหนึ่งเมตรพอดีนะครับก็คำตอบก็คือว่าสามารถดัดแปลงได้นะครับทำให้แกนสั้นเนี่ยกลายเป็นแกนยาวได้นะครับ
Okay.
หลังจากที่เราใส่เหล็กลักษณะแบบนี้นี่ตรงนี้นี่แล้วแต่ความลึกนะครับเราอยากจะยัดมันเข้าไปมากเท่าไหร่เราก็เจียเจียขอบออกนะครับแล้วก็ยัดเข้าไปนะครับพอได้ความยาวที่เราต้องการแล้วนะครับก็ออกเหล็กนะครับเชื่อมอ้อมเลยนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับเชื่อมสองฝั่งเลยนะครับเท่านี้เนี่ย เราก็สามารถสร้างแกนนะครับดัดแปลงแกนนะครับเอาไว้ใช้งานเฉพาะงานที่เราต้องการใช้ได้ในความยาวที่เราต้องการได้นะครับรบกวนกดติดตามเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะครับขอบคุณครับ